นุ่นเอา
ว้าว
เอาเสื้อชูชีพไหมหัวหน้าเอาเสื้อชูชีพใส่ไหมปั่นในน้ำนู่นน่ะ
อย่าไปยอมมันก่อนนะ
บอกแล้วให้เอาเรือพายมาด้วยนั่งพาย
<laughs> ตะคริว <laughs> ใจเย็นแม่มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆแม่ใจเย็นๆน่ะใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไอ้โฉมหัวหน้าเขาบอกว่าไอ้โฉมขาโบ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดเกี่ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
สวยเลยอ่ะ
เตรียมเตรียมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเข้าหัวเลย
ใจเย็นเอาให้มั่นใจเอาให้มั่นใจโอ้ย โอเคครับ เหนื่อยไหมหัวหน้าเหนื่อยไหม โอ้ย ปวดเด้อคนอ่ะ โอ้ย เอาเอาเป็นพวงมาลัยครับทำเป็นพวงมาลัย ทำเป็นพวงมาลัย ทำเป็นพวงมาลัยจับจับตะกั่วข้างล่างจับตะกั่วข้างล่างขึ้นทำให้มันเป็นพวงมาลัย นั่นล่ะครับอือบังหน้าหัวหน้าเขา เออแจ๋วแจ๋ว นี่ต้องอย่างซี่สิ <laughs> แน่นอนแน่นอน โอ้ย มาได้ไงหมดครอบครัวเลยมั้งอะไซส์อะไรโอ้ย
หมดเลยอ่ะหมดครอบครัวเลยหมดตระกูลเลยแหละ
เออ เหมือนกินวันเหมือนวันนั้นเลยวะ
อืม
เนาะ
นั่นเลย
เออกินแบบวันนั้นเลย พวงมันพวง นะครับตอนนี้เราก็ ทุนลอยเราก็ปล่อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ
มีปลามีรอย
นาลายอยู่ข้างหลังเออแก้ว น้ำลึกก็แบบนี้แหละน้ำยี่สิบกว่าเมตรตะกั่วสองเมตรเลยร้อยยี่สิบกรัมสองเมตรเลยอ่ะ ปั่นทีปวดหัวไหล่อ่ะ นะครับ ออกมาหมายนอกๆกันนะครับมาลอยสายมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้อะไรไหม หาเหยื่อ นะครับ เอามามาผมจะเอาไปไอ้นี่ก่อน ไปขัง ทำเหยื่อ ผมจะใช้ปลาทรายนะครับทำเหยื่อ ขังไว้ก่อน ขังขัง ขังเหยื่อ ครับส่วนที่เราปล่อยแล้วก็ปล่อยไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำมัน นะครับ ช่วงที่เรารอนะครับเราก็จะตกปลาหน้าดิน กันไปนะครับ นะกินไม่กินแล้วว่ากันอีกที ลงไปแล้วครับหกคันนะครับ ข้างหน้าสองตรงกลางนี่สามนะครับตรงนู้นของหัวหน้าเขานี่ของ น้องการนะครับ ลุ้นกันครับ ว่าเราจะโดนไม่โดนนะครับมาลุ้นกันอีกทีนะครับ เออนี่ปั๊บอืม แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ อ่า
ไม่ได้ถอดหน้ากากเลย
อืม
เพราะว่าเรามายุคนี้
อืม
ใหญ่มาก
อ่าครับ ทอดให้แมวแล้วนี่
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะหนีก่อน ตัวใหญ่กำลังมา
ไซนี้ต้องไปทอดให้แมวแล้ว <laughs> จอบอกฮะ
แมวยักษ์
อืม ไม่พอดีเมียที่บ้านชื่อแมวไงอืม <laughs> กินได้ไม่ว่าไม่ว่ากัน
อ๋อ
อ่ะ ต่อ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  อ๋อ อืมมึงได้ไหนไรเอาเอาเอามาปักพี่เอามาปักข้างหลังพี่ครับ หัวหน้าเราครับหัวหน้าวิทูลเราครับ
คิวครับผิดคิว
ลงข้างล่างไหมครับยืนลงข้างล่างไหมครับเพื่อความปลอดภัยครับ
อันนี้เอาแล้ว
ฮะ
มามาลงมาลงมา
ฮะสวิงเอาเขียวลูกเอาเขียวอ่ะสวิงเขียวเนี่ย นี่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 ไงบนหลังคานั่นไง สวิงอ่ะ สวิงอ่ะสวิง นี่ เข้าเข้าเข้าใจเย็นครับใจเย็นครับ แต่มันดิ่งอยู่ดิ่งอยู่ดิ่งอยู่อุ้ยอุ้ย ใจเย็นครับใจเย็น
ตัวอะไรครับตัวอะไร
มันมันมันสายมันเรามันเล็กด้วย
โอ้โห
ยี่ห้าปอนด์เองอะใจเย็นนะครับ เสียงลอกดังด้วยประทับใจปะ น้องการถือตะขอฝั่งนี้ถือสวิงครับอือหือ
มืออาชีพครับ
เออ
สวิงมืออาชีพ
หัวหน้าผมว่าข้างล่างมันจะมั่นใจกว่าไหมหรือว่าได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วเนาะ เอาเอาครับเอาที่สบายใจเนาะ
เกดูเข่าขวาเข่าซ้ายหลัง
เออโอเค <laughs> เอาครับเอาเอาเอา โอ้ย
โอ้ยเป็นคนเดี๋ยว
อืม
ก็ยังยังมีส่วนร่วมนำซื่อๆเลยครับ
เออ <laughs> อืม ผิดคิววะผิดคิววะ ไม่มันดีตรงที่ว่าเบ็ดเราเรามัดเองไง ไทลิน แต่สายมันเขาบอกว่ามันเหนียวมากไม่รู้จะเหนียวแค่ไหนไม่รู้
ลงมาลงมา
เฮ้ยไม่ต้อง
เขาบอกพอดีแล้วหัวหน้าเขาบอกพอดีแล้ว
ล็อกไว้แล้ว
เออเข่าเข่าหลังล็อกหมด อ๋อดูครับโอ้ยป่าอะไรวะ
ดื้อดื้อดื้อ
หัวหน้า หัวหน้ามันท้องเรือ
ยังดื้อ
เอานะครับ ตัดสินใจเองนะครับ น้ำหนักอยู่ที่มือคนเดียวอ่ะซ้อถ่าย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 ของเฮียเขาหน่อย เออ ของหัวหน้าหน่อย
กำลังสู้กำลังสู้
เขาอยากเหลือเกินน่ะ
โอ้ โห
ใจเย็นนะครับน้ำลึกอยู่นะ
พันเจ็ดนะ โอ้โคตรสวยเลย
ยี่สิบหกเมตร
นานๆจะได้เล่นอย่างนี้ดูดิให้มันเห็นหน้าเห็นตาก่อนมันคืออะไร
เย็นใจเย็น
ยังยังยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยมัน
เบาได้เบา
ไม่มันวิ่งเข้าวิ่งออกมันมันนะมันเร้าใจนะ เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมาดูกันน้ำมันลึกด้วยอ่ะ โอ้ย โอ้ยหัวหน้าเดี๋ยวมันสีท้องเรือเด้อ หัวหน้าอย่ายกสูงอย่ายกสูง
เอา
ถ้ามันลอดท้องเรือก็จุ่มคันจุ่มน้ำไปก่อนจุ่มน้ำไปก่อน
ครับ
จุ่มครับลอดลงไปลึกลงไปลึกครับ
ละนั่นละ
เดี๋ยวมันจะสีท้องเรือ ครับ
ออกยัง ค่อยค่อยขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาด่าตากล้องอีก
เออ
เออนั่นแหละไม่รู้ละตัดสินใจเองแล้วกันเข้าท้องเรือก็นู่นเอา
เบาเบาเดี๋ยวมัน
เอาเสื้อชูชีพไหมหัวหน้าเอาเสื้อชูชีพใส่ไหมปั่นในน้ำนู่นน่ะ
อย่าไปยอมมันก่อนนะ
บอกแล้วให้เอาเรือพายมาด้วยนั่งพาย
<laughs> ตะคริว <laughs> ใจเย็นแม่มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆแม่ใจเย็นๆน่ะ
นานทีมีครั้ง
นั่งเรือพายนะ
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
อ่ะ มันขึ้นแล้วมันดึงออกไงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหเบาเบาเบา
เอาวะ ย้อนแสงสักหน่อยไม่ไม่รู้ตามเหตุการณ์นี่แหละ
เย็นเย็น
เห็นนะครับ ช้าหน่อยเอาชัวร์ๆไว้ครับ
กองกองเชียร์มีมีเยอะ
ดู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 มันดิ่งไปอีกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าว
เขามันอยู่คนเดียวอ่ะ
มันหรือเมื่อย
เอาไม่เป็นไร เออเราลุ้นอย่างเดียว ถ่ายเป็นหลักฐานอยู่อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ยอมอีก
อ่ามันขึ้นแล้วมันดิ่งอ่ะปลาอะไรไม่รู้น่ะ
มาอะไรวะ
เปลี่ยนว่าว่ะ
ปลาคอบอก
มันอยู่ที่หัวหน้าแล้วมันอยู่ที่หัวหน้าจะเอาขึ้นมาให้ดูแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เออเอา
ตัวยังเห็นตัวยัง
ช้าช้าแต่ชัวร์ทั้งมัน
อ่า
ไม่มันขึ้นมาอู้ขาวขาวนู่นเบลอเลยนู่นน่ะ
ไปยอมมัน
นึกว่าไอ้นี่พ่อ
ค่อยๆค่อยๆครับ
เออโฉมอ่ะ
ไอ้โฉม
ใช่ปะวะ
เหมือนไอ้โฉมเลยอ่ะ
ไม่โฉมกระเบนหรอวะ
ไม่ใช่ขาโบ๊ะเลย
เอาขาวแงเลย
โฉมแน่เลยนี่
ฮะ
ใช่
เออใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ไอ้โฉมโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ใช่ป่ะ ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออเออเออ
ไอ้โฉมหัวหน้าเขาบอกว่าไอ้โฉมขาโบ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดเกี่ยวใจเย็นใจเย็น
เอ้ย โอ้ยโฉมอย่างสวยเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เตรียมเตรียมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเข้าหัวเลย
ใจเย็นเอาให้มั่นใจเอาให้มั่นใจโอ้ย โอ้ย โว้ยพระเอกเฮ้ย
เฮ้ยหมอเบ็ดก่อนหลัง
โอ้ยเบ็ดกระหลังอีก โอ้ยน่ะ
เอ้ยมันมาได้ยังไง
โอ้ย
โอ้เบ็ดพาพิจิ
โอ้ย
ตักเอง
ไม่เบ็ดที่ผมมัดเมื่อเช้านี่ไงเบ็ดหัวหน้านั่นแหละที่ผมมัดอ่ะ
ก็ ปวดแขน
โอ้ยหมดเลย
แจ๋ว
ปัดมาสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอเดี๋ยวหัวหน้าก็จะตกน้ำ อืมปลดเบ็ดออกก่อน เป็นยังไงครับ
โอ้ย ตีปาก
เปิดหน้าลอกให้ผมก่อนไหม
อ่ะ
อยู่
โอ้ยเกาะหัวหางด้วย
ฮะ เออเอาจับหางจับหาง
หางนี่
จับหางหัวหน้าก็จับหางหน่อย เออ ฮะ gripper มีเปล่าวะหัวหน้ามีเปล่า
มีมี gripper เยอะ
อ่า
ข้างล่างนะ
gripper มันจะ
อยู่
อืม
อยู่ในอยู่ในกระเป๋า
นะครับถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานหน่อย นี่ความสุขของเราโอ้ยหน้าหน้าบานเนี่ยมันอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้ย โอเคครับ เหนื่อยไหมหัวหน้าเหนื่อยไหม
มา
อยากเจอนะ
แกไม่เหนื่อยหรอกคนถือปลานี่เหนื่อย
ไม่ไม่ไม่
<laughs> อ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ อ่ะเดี๋ยวให้หัวหน้าถือไว้เป็นเออ เออ
ไม่ไม่
บอกลูกน้องทางบ้านไหม
ไม่
ฮะ
บอกลูกน้องทางบ้านไหมที่ไม่ได้มา
เอ๋เอ้ย
เออ
พลาดแล้ว
<laughs> ป่าแล้ว
พลาดแล้วเอ๋เอ้ย
ทักไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปฝากเนาะ
เดี๋ยวเอา
ดูคลิปเขาก็ดีใจแล้ว
เบิ่งบ้านเด้อครับ
เออ
เดี๋ยวพ่อไปน็อกน้ำแข็งมาเลยเดี๋ยวจะมาส่ง
อ่ะไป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  เนี่ยผลงานวันนี้ <laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่ลงหลัวไม่รอด นะ อืม
เคยได้แต่สับ
นี่แหละผลงานเราแค่นี้แหละ อาซอเขาตัวภูมิใจอินซีอินซีตัวใหญ่
นี่นี่เขาลงอีกที
<laughs> อินซีโอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> อินซีตัวใหญ่อินซีเรากลายพันธุ์เนาะ <laughs> โอเคครับเอา เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นะครับก็จะ สวัสดีครับนะครับ เต็มทางง่ายยะ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ